เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ทุกลัคนาราศีอยากจะทำอะไรต้องรีบนะครับทำในเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาวเสาร์ที่ถอยหลังนั้นจะส่งผลกระทบอะไรกับคนลัคนาราศีเมษบ้างนะครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับอย่างที่จั่วหัวไว้นะครับว่าจะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วเพราะดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนและหลังจากเดือนนี้ไปดาวอังคารและดาวศุกร์จะโดนดาวเสาร์ทำร้ายเท่ากับว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ทุกลัคนาราศีอยากจะทำอะไรต้องรีบนะครับทำในเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาวเสาร์ที่ถอยหลังนั้นจะส่งผลกระทบอะไรกับคนลัคนาราศีเมษบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่ะเราไปเริ่มที่ด้านจิตใจกันก่อนนะครับในตอนนี้มีดาวราหูแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นตัวยืนหลักที่จะอยู่ในลัคนาราศีเมษนะครับดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวสุภะแล้วก็เป็นดาววินาศเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับคนลัคนาราศีเมษทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีรวมไปถึงจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดาวราหูนั้นเป็นดาวหมกมุ่นเพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีเมษไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้จะเหมือนดื้อเป็นพิเศษมั่นใจในตัวเองเยอะเป็นพิเศษหรือบางทีก็นะครับไปสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเยอะเป็นพิเศษจนนะครับขาดการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างนะครับดาวพุธที่โคจรมาทับตัวทำให้ช่วงนี้จะต้องมีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับคนรอบข้างเยอะหน่อยทำให้ท่านเหมือนขาดกาดขาดการโฟกัสเช่นกำลังสนใจเรื่องนี้อยู่แต่ก็ต้องไปทำกิจกรรมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่หลังจากวันที่สองมิถุนายนดาวพุธนั้นย้ายราศีเหลือเพียงพฤหัสกับราหูครับส่วนดาวประจำตัวคนลัคนาราศีเมษเองดาวอังคารนั้นโคจรอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยครับเดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะหายใจจะเกาตูดจะทำเมกะโปรเจกต์หรือจะติดต่ออะไรกับใครท่านจะได้รับความช่วยเหลือดีเป็นพิเศษแล้วบางทีอาจจะเจอเกิดเขาเรียกว่ารักระหว่างลบก็คือไปทำงานตรงนั้นไป fighting ตรงนี้ไปเจอคนแล้วก็มีคนมาเมตตารักใคร่ ถูกใจรวมไปถึงให้ความช่วยเหลือแบบไม่มีข้อตอบแทนก็เป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งของคนลัคนาราศีเมษในเดือนนี้เพราะอังคารกับศุกร์นั้นเป็นดาวคู่รักนอกจากจะได้รับการช่วยเหลือดูแลเป็นพิเศษอะไรต่างๆแล้วยังเป็นช่วงที่หาเงินได้ง่ายครับเรียกว่าดีทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานด้วยนะครับส่วนดาวอังคารนะครับเปิดหัวมานั้นเสวยราชาฤกษ์เลยนะครับการที่ดาวอังคารเสวยราชาฤกษ์และอยู่ในภพพันธุนะครับช่วงนี้ก็จะเน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวคนรักเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านเรื่องรถเป็นหลักครับและอังคารที่เสวยราชานั้นทำให้ท่านคิดใหญ่ทำใหญ่แต่ว่าด้วยความที่ดาวอังคารนั้นย้ายมาอยู่นะครับกรกฎตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาที่ผ่านมาในช่วงวันที่แปดนะครับมิถุนายนอังคารก็จะเข้ามาเสวยสมโนฤกษ์ทำให้ท่านนั้นอาจจะต้องไปสายมูนิดนึงเช่นไปสวดมนต์ไปไหว้พระไปทำบุญอะไรลักษณะนั้นเพราะรู้สึกว่างานที่มันทำต่างๆนั้นก่อนหน้านี้มันมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะเหลือเกินอาจจะต้องมีการพึ่งนะครับทางธรรมเช่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระอะไรต่างๆเพิ่มอะไรครับเพิ่มบุญให้ตัวเองเพื่อกิจการงานต่างๆจะได้สำเร็จแล้วก็ท่านก็จะมุ่งมั่นอย่างนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนให้ระวังเรื่องความโมโหร้ายในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับดาวอังคารและก็ดาวศุกร์จะย้ายราศีไปถูกดาวเสาร์ทำร้ายพร้อมกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกแล้วครับว่าเดือนนี้ดาวเสาร์ที่ถอยหลังนะครับแม้ว่าจะถอยหลังก็แล้วแต่มีอะไรจะทำต้องรีบทำต้องรีบตัดสินใจก่อนที่ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์จะย้ายราศีครับทีนี้เรามาดูกันถึงเกี่ยวกับเรื่องนะครับการเงินรายได้ครับในช่วงแรกดาวการเงินนั้นมีดาวอาทิตย์นะครับได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขอยู่ในภพการเงินดาวอาทิตย์เป็นดาวรายได้เสริมเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะดีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมนะครับถ้าใครนะครับเป็นอาชีพค้าขาย เอส เอ็ม อี ธุรกิจอะไรต่างๆจะเป็นช่วงที่หาเงินได้ง่ายมากๆเลยเพราะดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคและดาวรายได้เสริมได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขแสดงว่าจะมีรายได้เข้ามาทุกวิถีทางประกอบกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวรายได้นั้นก็มาอยู่กับดาวอังคารซึ่งดาวอังคารก็เป็นดาวประจำตัวท่านเรียกว่าไปเดินเล่นไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ดีๆก็จะมีคนโทรหาคิดถึงเอาเรื่องรายได้เอาเรื่องดีๆเข้ามาให้ทำให้ท่านมี รายได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะต้องเก็บเงินไว้เพื่อเตรียมรับดาวอังคารและดาวศุกร์ที่จะโดนดาวเสาร์ทำร้ายในช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยวครับแต่ดูเหมือนว่าท่านจะมีรายจ่ายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาตลอดเลยเพราะดาวราหูเองนะครับเสวยฤกษ์ไม่ดีทำให้เงินที่ได้มาจะต้องมีการใช้จ่ายไปในเรื่องต่างๆแถมซื้อของในช่วงนี้ก็ใช้ไม่ได้นานเพราะดาวลาภะนั้นเสียเสียแล้วนะครับเพราะนั้นอาจารย์แนะนำให้เก็บเป็นเงินก้อนเป็นทองคำนะครับดีกว่าที่จะเอาไปเก็งกำไรหรือลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้ครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกันทีละเรื่องทีละราวกันครับเปิดหัวมาครับดาวศุกร์นั้นได้นะครับวรโคตมะนวางจนถึงวันที่สามเลยหลังจากวันที่สามเวลาเก้าโมงเช้าดาวศุกร์ได้ราชาฤกษ์แสดงว่ารายได้นั้นนอกจากหาง่ายแล้วยังเป็นรายได้ก้อนใหญ่ซึ่งดีมากๆเลยแล้วก็จะยิงยาวเลยครับดาวศุกร์จะได้ราชาฤกษ์ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนาหลังจากนั้นตัวดาวศุกร์เองก็ยังอยู่ที่ราศีกรกฎแต่เสวยสมโนฤกษ์แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปจะเป็นการหาเงินแบบการใช้ความสามารถเฉพาะด้านความสามารถเฉพาะตัวคือท่านมี skill อะไรที่ได้มาตั้งเกิดท่านจะต้องใช้ skill ตรงนั้นเนี่ยเพื่อหาเงินหาทองและอย่างเช่นอาจารย์มี skill ดูดวงได้อาจจะใช้ skill นี้ในการหาเงินหาทองส่วนท่านอาจจะมี skill ในเรื่องการปลูกต้นไม้ก็อาจจะหาเงินจากการปลูกต้นไม้อะไรลักษณะนั้นก็ไปถามตัวเองว่ามี skill อะไรจะเป็นช่วงที่ต้องใช้ skill หรือความสามารถหรือท่านมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจคนให้มาซื้อของท่านท่านอาจจะห้ามใช้ลูกน้องและเวลาเจอลูกค้าให้ท่านไปคุยกับลูกน้องเอ้ยคุยกับลูกค้าเองอะไรลักษณะนั้นนะครับต่อมามาดูดาวรายได้เสริมกันคือดาวรายได้เสริมเป็นดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เสวยฤกษ์ดีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจะมีช่วงไม่ดีแค่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้า สิบวันเท่านั้นนะครับไม่ควรรับลูกน้องไม่ควรลงทุนในช่วงดังกล่าวหลังจากนั้นวันที่สิบห้ามิถุนาดาวอาทิตย์ก็ย้ายได้ตำแหน่งราชาโชคอีกเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับไปติดต่อคุยงานกับใครก็จะได้รับความเอ็นดูดูแลดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาเป็นต้นไปเท่ากับว่าในเดือนนี้นะครับดาวอาทิตย์นั้นเสวยฤกษ์ดีจนถึงสิ้นเดือนเลยแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั้นดาวอังคารและดาวศุกร์ครับโคจรย้ายราศีพร้อมกันแสดงว่าในเดือนกรกฎาจะมีปัญหาทั้งเรื่องการเงินการงานสุขภาพและความรักเพราะฉะนั้นอยากให้คนลัคนาราศีเมษนะครับเก็บเงินเก็บทองไว้ดีเตรียมรับกับเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมครับอันนี้เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนะครับการเงินอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่อย่าได้เก็บเงินเป็นตัวเงินเด็ดขาดหรือมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่นะครับใช้หมดแน่นอนครับมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายเข้ามามากมายเหลือเกินสำหรับคนลัคนาราศีเมษครับ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์มีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทเป็นหลักสูตรระยะสั้นเรียน หก เดือนจบสามารถนำไปพยากรณ์ได้อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัยท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ไอ ดี adminyak ขอบคุณครับสวัสดีครับทีนี้เรามาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการโหราพญายักษ์ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพในเดือนนี้ครับจะไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะส่วนดาวมรณะเองเป็นดาวประจำตัวด้วยก็คือเป็นดาวอังคารอังคารโคจรอยู่ในเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าจะไปเที่ยวไม่แนะนำให้เที่ยวทางน้ำแล้วก็โดยสารทางเรือนะครับและด้วยความที่ดาวอังคารเป็นคาธประจำราศีคาธแปลว่าเกิดแน่เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้ามีเหตุถนนฝนตกถนนลื่นนะครับอะไรต่างๆแวะปั๊มให้ฝนหยุดก่อนไม่ขับรถเร็วจนเกินไปไม่ขับรถช้าจนเกินไปนะครับแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันจะไม่ได้ใหญ่โตครับมันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆเกิดแบบมีอุปสรรคระหว่างทางไม่ถึงขนาดไปไม่ถึงอาจจะไปช้าไปเลทหรือเกิดเหตุรถเป็นรอยรถบุบรถเฉี่ยวนิดหน่อยแต่ไม่ได้หนักหนาอะไรมากเพราะดาวมรณะตอนนี้ได้ตำแหน่งนิดอวัยวะที่อยากให้ ดูแล take care เป็นพิเศษได้แก่ศีรษะขาเข่านะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังลื่นล้มในห้องน้ำแต่ไม่ต้องกลัวนะครับทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงเดือนนี้จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือหรือแบ่งจากหนักเป็นเบาเช่นท่านอาจจะเกิดแบบมีดบาดแบบไม่ได้ตั้งใจปรากฏว่าไปเจอหมอดีหมอเทพหรือเจอยาดีนะครับปกติเขาพักฟื้นกันเจ็ดวันหายท่านอาจจะสามวันหายอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่เรื่องที่แบบมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้ให้ท่านระวังอุบัติเหตุทางน้ำแล้วก็ให้ระวังภูมิแพ้ผิวหนังในช่วงหลังจากวันที่นะครับสิบสามมิถุนายนนะครับและช่วงนั้นดาวมรณะนั้นติดพิษเขี้ยวสุกรเพราะฉะนั้นนอกจากระวังภูมิแพ้ผิวหนังแล้วก็ยังต้องระวังอารมณ์ของตัวเองช่วงนั้นจะโมโหร้ายหงุดหงิดง่ายก็อยากให้ระวังตรงนั้นด้วยและนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบเก้านะครับมิถุนายนนะครับอังคารกับศุกร์จะย้ายราศีพร้อมกันในวันนั้นและโดนดาวเสาร์เล็งทีเนี้ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดนะครับอุบัติเหตุใหญ่ไฟรวมไปถึงไฟไหม้ไฟช็อตด้วยนะครับเพราะตอนนั้นดาวเสาร์ถอยหลังแล้วนะครับไปเจอดาวเกตมีดาวมฤตยูมาแจมนะครับเรื่องจะนะครับวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้แล้วถ้าสะดวกถ้าว่างซื้อปลาในตลาดปลาหน้าเขียงไปปล่อยชีวิตสักนิดหนึ่งจากจากหนักเป็นเบาจากเบาจะเป็นไม่เกิดครับต่อมานะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงในตอนนี้อาจารย์ยักษ์นะครับมีพญายักษ์ทูเดย์ให้ท่านอ่านทุกวันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะนะครับเหงาเหงาไม่มีอะไรทำอยากจะฟังพญายักษ์ทูเดย์ก็เข้าไปโหราพญายักษ์ครับมีให้อ่านทุกวันการันตีและก็สัญญาครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันบ้างในเรื่องการงานนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าตัวดาวเสาร์เองนะครับเสวยตรียางเสาร์เพราะนั้นถ้าจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่ให้ดูดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวรายได้หรือผลตอบแทนเป็นหลักซึ่งดาวศุกร์นั้นจะเสวยราชาฤกษ์ในช่วงวันที่สามเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเวลาหกโมงเช้าเท่ากับว่าท่านมีเวลาในการเริ่มงานหรือต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบหกครับเพราะวันที่สิบเจ็ดมันหกโมงเช้าท่านคงไม่คุยต่อรองกับใครตอนตีห้าถูกไหมก็จะกลายเป็นวันที่สามจนถึงวันที่สิบหกมิถุนาเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการต่อรองเรื่องเงินเดือนเพราะดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและได้ราชาฤกษ์แสดงว่าเงินเดือนที่ได้จะอภิมหาใหญ่เบ้งอย่างแน่นอนครับ และนะครับดาวรายได้เสริมสำหรับใครที่เป็นเซลล์มีค่าคอมมิชชั่นช่วงที่ดีสำหรับนะครับคนที่ต้องการมีเงินเดือนด้วยมีค่าคอมมิชชั่นด้วยหรือมีค่า incentive ด้วยจะเป็นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าช่วงที่หนึ่งครับและช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงวันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเท่ากับว่าถ้าท่านเป็นเซลล์ต้องการตัวรายได้เสริมก็จะต้องแนะนำว่าให้เว้นคุยงานในวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนครับนอกนั้นได้หมดเลยก็เรียกว่าดีมากๆเลยแต่ว่าตัวดาวการงานเองเนื่องจากดาวการงานนั้นไปอยู่ในราศีกุมเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จะเป็นช่วงหางานง่ายได้งานไม่ยากจะเป็นงานการพูดคุยงานด้านบริการเกี่ยวกับด้านการตัดสินใจนะครับถ้าจะให้ดีให้ขอค่าคอมมิชชั่นค่า incentive ด้วยเช่นบริษัทกำไรมากเราก็ได้เงินเดือนเยอะตามไปด้วยให้ขอตรงนั้นไว้ด้วยนะครับและงานที่ทำจะต้องทำกับคนอายุน้อยกว่าเพราะนั้นท่านจะต้องมีวุฒิภาวะในการทำงานพอสมควรอย่าใช้อารมณ์เข้ามาในทำงานในช่วงนี้เพราะช่วงนี้นะครับท่านจะค่อนข้างหงุดหงิดง่ายแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษเพราะดาวราหูกับดาวพฤหัสที่กุมตัวทำให้ท่านเหมือนแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์รู้ทุกอย่างเก่งทุกอย่างแต่บางทีปฏิบัติอาจจะแพ้เขาก็อย่าไปโม้มากให้เจียมเนื้อเจียมตัวสักนิดนึงแล้วก็ด้วยความที่ดาวเสวยตรียางเสาถ้าจะเป็นงานที่ต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอาจารย์ว่าในปีนี้นะช่วงนี้เหมาะสุดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ดีเลยไปกว่านี้ก็ยังไม่ดีแล้วก็ถ้าจะให้ดีอยากทำงานนานๆไม่อยากจะแบบเขาเรียกว่านะครับไม่อยากจะแบบย้ายงานบ่อยๆก็แนะนำให้เริ่มงานหรือทำงานก่อนวันที่สิบเก้ามิถุนายนเพราะหลังจากนั้นวันที่สิบเก้าไปดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังและทีนี้งานที่มันมีเข้ามามันจะกลายเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบทำแล้วจบไปเริ่มใหม่คือไม่ตกงานหรอกแต่งานมันไม่มันไม่มั่นคงต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนไซต์งานทำนั่นทำนี่แล้วก็งานที่มาในช่วงนี้ให้เน้นว่าเป็นงานที่ต้องติดต่อกับเพศตรงข้ามต้องทำกับเพศตรงข้ามนะครับหรือลูกค้าเป็นเพศตรงข้ามจะถูกกับดวงในช่วงนี้ถูกกับงานในช่วงนี้เป็นหลักนะครับส่วนการขยายกิจการก่อร่างสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้ขอให้เว้นช่วงเดียวคือสิบห้าจนถึงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนเท่านั้นที่ช่วงที่ดาวอาทิตย์ให้โทษนะครับอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีคืออาทิตย์ก็ดี ดาวศุกร์ก็ดี ดาวอังคารก็ดี พอเลยไปกว่านั้นมันไม่ได้แล้ว เพราะนั้นมีอะไรจะต้องรีบตัดสินใจรีบทำในช่วงดังกล่าว แต่ถ้าไม่พร้อมรอไปช่วงมกราเลย อย่าฝืนทำในช่วงนี้นะครับ เพราะถ้าเริ่มแบบไม่แข็งแรงเดี๋ยวช่วงอังคารกับศุกร์ที่โดนเสาร์ทำร้ายท่านอาจจะไม่ผ่านโปรโมชั่น หรือไม่ผ่านดาวเสาร์ที่ทำร้ายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็อาจารย์ยักษ์รักแล้วก็เป็นห่วงก็เลยบอกประมาณนี้แล้วกันนะ ลักษณะนี้อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ อีกนิดนึงถ้าจะรับลูกน้องก็เว้นช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้านะครับ ก่อนหน้านั้นเลยกว่านั้นสามารถรับได้ครับ
อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดป่าเทพจักรพันธ์วนาราม ตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหิน ชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์
เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ไปที่คนโสดก่อนเลยครับสำหรับคนโสดในเดือนนี้เรียกว่าเนื้อหอมกันสุดๆนะครับ เพราะดาวคนรักได้ตำแหน่งราชาโชค แสดงว่าจะเป็นช่วงหาง่ายนะครับ เดินไปไหนอะไรยังไงเนี่ยแน่นอนจะมีคนที่มาเตะตาหรือเจอกันแบบถูกอกถูกใจแน่นอน มีทั้งคนอ่อนวัยกว่ามากกว่าแก่กว่าคุณวุฒิเยอะกว่าอะไรลักษณะนั้นมีเข้ามาทุกอย่าง ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามจะได้คนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง หน้าตาดีบ้างงานเนื้อหอมแต่ตัดสินใจอะไรค่อนข้างที่จะเด็ดขาด จะมีข้อเสียของเดือนนี้ทั้งเดือนคือช่วงนี้ใครที่เข้ามาจะสุขภาพไม่ค่อยดีครับ แค่นั้นเอง นอกนั้นดูแล้วการเงินก็ดี การงานก็ดี หน้าตาก็ดีนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มีความคิดเหมือนกับท่าน เช่น ท่านชอบกินทุเรียน คนที่เข้ามาก็จะชอบกินทุเรียน ท่านชอบกินไข่ดาวสุกๆ คนที่เข้ามาก็จะชอบกินไข่ดาวสุกๆ เหมือนกับท่านเรียกว่านะครับ นิสัยไม่ขัดกันไปกันได้อะไรลักษณะนั้น ส่วนที่สองคือหลังจากวันที่สามจนถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน ดาวศุกร์เสวยราชาฤกษ์คนที่เข้ามาจะมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นช้างเท้าหน้า หรือมีความเฉลียวฉลาด หรืออยู่ในสังคมระดับผู้นำระดับหัวหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่ดีมากๆเลย แล้วก็บ้านรวยจัดนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นครับ ได้คนหน้าตาดีแถมบ้านมีฐานะอะไรลักษณะนั้นเรียกว่าดีมากๆเลย แล้วก็มีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีมากๆ หลังจากนั้นช่วงวันที่สิบเจ็ดจนถึง วันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงนี้นะครับจะได้คนที่หลักการค่อนข้างเยอะทัศนคติอะไรก็ยังเหมือนท่านแต่อาจจะเป็นพวกชอบทำบุญสายมูชอบดูดวงชอบเปิดไพ่ยิปซีชอบไปเที่ยวไหว้พระทำบุญถ้าท่านเป็นคนลักษณะนั้นก็จะเจอกันในช่วงนี้นะครับแต่นิดนึงนะครับคนที่เข้ามาในช่วงหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ไปแล้วจะเป็นคนไม่สวีทหวานเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้หญิงเจอผู้ชายลักษณะนั้นท่านจะต้องเป็นคน plan โปรแกรมไปเที่ยวว่าต้องตื่นกี่โมงไปที่ไหนทำอะไรยังไงพวกนี้จะอะไรครับคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยช่วยเหลือท่านแต่ไม่ได้มีความเป็นช้างเท้าหน้าเท่าไหร่ในเรื่อง entertain นะก็จะหาเงินเก่งรายได้เยอะแต่ว่าเรื่องแบบไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่อาจจะไม่ค่อยมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีแต่ว่าไม่ได้มีความคิดเป็นผู้นำไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวนั้นได้ราชาฤกษ์นะครับก็ถือว่าเป็นมุมดีครับพอถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาทั้งอังคารแล้วก็เสาร์ โคจรย้ายราศีพร้อมกันช่วงนี้ไม่ต้องรับใครเข้ามาแล้วครับใครทักไลน์มาบล็อกได้เลยนะครับใครมาขอ ไอ จี บล็อกได้เลยหรือไม่ต้องให้เลยครับเพราะว่าเสาร์กับศุกร์และอังคารนั้นครับเล็งกันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาแน่นอนคนที่เข้ามาจะมีแต่ทำให้เสียใจหรือสร้างปัญหาภายหลังนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นมุมสำหรับคนโสดนะครับส่วนสำหรับคนที่มีแฟนอยู่มุมในการเลิกกันมีมุมเดียวคือหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมีมุมเลิกกันเพียงมุมเดียวตรงนั้นนะครับในเดือนนี้จะไม่ได้มีมุมเลิกกันท่านกับแฟนจะรักกันมากมีความคิดไปในทางเดียวกันแล้วก็ใครที่อยากมีทายาทนะครับการันตีเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีเกณฑ์มีบุตรในเดือนนี้ถ้าอยากมีนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวฟิตร่างกายกินยาโดปอะไรก็ว่าไปถ้าอยากมีจะมีเกณฑ์ในช่วงนี้ถ้าแฟนท่านตกงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานครับถ้าแฟนท่านจะลงทุนก็มีเกณฑ์จะลงทุนสำเร็จในช่วงนี้แล้วก็มีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีจะมีต้องระวังอย่างเดียวคือนอนไม่หลับฝันร้ายแล้วก็ปวดหัวเป็นลมหรือเป็นสโตรกเพราะฉะนั้นให้ดูแลรักษาแฟนท่านให้ดีอย่าพาไปที่ร้อนจนเกินไปหรืออย่าให้อดนอนแล้วไปทำกิจกรรมกลางแจ้งมีสิทธิ์เป็นลมแดดได้ในช่วงดังกล่าวนอกนั้นเรื่องอื่นแทบจะไม่มีปัญหาแล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งครับระวังแฟนท่านตกบันไดข้อเท้าพลิกครับนอกนั้นดูแล้วน่าจะแฮปปี้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ว่าเตรียมรับสึนามิของชีวิตช่วงใหญ่ในช่วงเดือนกรกฎาคมให้ดีครับในช่วงที่เสาร์ถอยหลังและอังคารกับศุกร์นั้นโคจรไปโดนดาวเสาร์ทำร้ายครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็สามารถเข้ามาดูดวงในโหราพญายักษ์ได้ทุกวันนะครับตอนนี้มีรายการพญายักษ์ทูเดย์ใน Channel อาจารย์แล้วด้วยครับสวัสดีครับ